รือบางทีก็สงสัยในคุณค่าของตัวเองไปเลย
ครับครับ
แต่สิ่งที่น่าสนใจที่บทความชี้ให้เห็นคือ เบื้องหลังพฤติกรรมพวกนี้นะคะ มันมักจะซับซ้อนกว่าที่เราเห็น อาจจะมาจากปัญหาข้างในตัวเขาเอง เช่นแบบว่าความภาคภูมิใจในตัวเองต่ำมากๆ
อ๋อครับ
หรืออาจจะมีปมในอดีตที่ยังไม่ได้รับการจัดการ หรือบางทีอาจจะมีลักษณะของเออภาวะบุคลิกภาพหลงตัวเองที่เรียกว่า narcissistic personality disorder นะคะ
เอ็น พี ดี ที่เราเคยได้ยินกัน
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งภาวะนี้จะทำให้เขาต้องการการยอมรับมาก ๆ แล้วก็อาจจะมองคนอื่นเป็นเครื่องมือ โดยที่ไม่ค่อยสนใจความรู้สึกคนอื่นเท่าไหร่ การแสดงพฤติกรรมแย่ ๆ ออกมาเลยอาจจะเป็นเหมือนกลไก ป้องกันตัวเขาเองนะคะ
โห ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะครับ เรื่องสาเหตุ แต่พอเข้าใจแบบนี้ก็พอจะเห็นภาพมากขึ้นว่าทำไมเขาถึงแสดงออกแบบนั้น และลักษณะเด่นๆ ที่บทความพูดถึง ที่เราพอจะสังเกตได้ชัดๆแล้วครับ มีอะไรบ้าง
มีหลายอย่างเลยค่ะที่เห็นบ่อยๆ ก็เช่นเออจอมบงการค่ะ พวกเนี้ยจะใช้เล่ห์เหลี่ยมโกหก บิดเบือนความจริง เพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ หรือบางทีก็ทำให้เรารู้สึกผิดตลอดเวลา
นึกออกเลยครับ แบบที่คุยด้วยแล้ว เอ๊ะ ตกลงเราผิดเหรอทั้งๆที่ตอนแรกมั่นใจว่าไม่ผิดแบบนี้หรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะทำให้เราสงสัยในความคิดตัวเองความรู้สึกตัวเองไปเลย
บั่นทอนความมั่นใจน่าดูเลยนะครับ แล้วมีแบบอื่นอีกไหมครับ
อีกแบบที่เจอบ่อยคือดราม่าเข้าตลอด
<laughs> ชื่อเห็นภาพเลยครับ
ค่ะ คือเหมือนชีวิตเขาจะมีแต่เรื่องวุ่นวาย ความขัดแย้งตลอดเวลา แล้วก็จะดึงเราเข้าไปอยู่ในวงจรนั้นด้วย ทำให้เราเหนื่อยใจไปด้วย แล้วก็อีกประเภทคือคนหลงตัวเอง อันนี้ก็จะพูดแต่เรื่องตัวเอง ยกตัวเองเป็นศูนย์กลาง ต้องการความสนใจ แล้วบางทีก็อาจจะพูดจาหรือทำท่าทีให้คนอื่นรู้สึกด้อยค่าลงไป เพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้นค่ะ
โอ้โห แต่ละแบบนี่ฟังแล้วก็สร้างความหนักใจให้คนรอบข้างไม่น้อยเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ ผลกระทบมันไม่ใช่แค่ความรำคาญนะคะ การโดนบงการบ่อยๆ เนี่ย อาจทำให้เราค่อยๆ สูญเสียความเป็นตัวเองไป เริ่มไม่แน่ใจในการตัดสินใจของตัวเอง